คน7ประเภทที่ไม่ควรเอาเข้ามาไว้ในชีวิตเรานะคะ ประเภทที่1หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าสวัสดีค่ะ ลับหลังนินทาเรานะคะ ประเภทนี้ไม่ควรคบ 2อิจฉาค่ะทำอะไร อิจฉาตาร้อน ความอิจฉานี่มันจะเกิดขึ้นมาก่อนเลยไม่ดีมั้งนู่นนี่มั้ง เอาออกไปจากชีวิตนะคะ กลุ่มที่3นินทาค่ะ ต่อหน้าไม่พูดอะไรนะคะ ฟังเก็บข้อมูลลับหลังนินทาละเอียดเลยนะคะ คนพวกนี้อย่าให้มีในชีวิตเรา คนกลุ่มที่4ชอบเอาเรื่องของคนนู้นมาเล่า เอาเรื่องของเราไปนินทา กลุ่มที่5พูดแล้วหาเรื่อง พูดอะไรนี่ขวางหูขวางตา หาเรื่องไปหมดว่าคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี เอาออกจากชีวิตเรานะคะ เลือกได้เลือกเลย กลุ่มที่6ไร้น้ำใจ เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองนะคะ เราบอกว่าให้ช่วยหน่อยช่วยไม่ได้ ไร้น้ำใจจริงๆ กลุ่มที่7กลัวเราได้ดี คนพวกนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะได้ตรงนั้นตรงนี้ เริ่มแล้วล่ะ คุณไม่ต้องแล้ว ไอ้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้ เหตุผลมาเยอะแยะพันประการนะคะ พวกนี้กลัวเราได้ดีนะ คน7กลุ่มนี้ ถ้าเจอถือว่ากรรม แต่ถ้าไม่เจอ ถือว่าบุญคลิปนี้ แนะทางที่ดี กดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญกันนะคะ